กระเป๋าขอบเปื่อยนะนี่เราขูดไปรอบนะ ขูดต้องขูดของเก่าออกให้หมดนะต้องขูดของเก่าออกให้หมดก่อนเนี่ย ปัญหา นะ เดี๋ยวแล้วจะท้ายมันกลับมาใหม่และกลับไปใช้งานได้ ยาวนานนะดูเปื่อย เราต้องขูดให้หมดเลย สำคัญที่สุดเลยเนี่ยนะ เนี่ย มือกระยี่ก็สำคัญ เนี่ยถ้ามันถลอกเนี่ยสำคัญเลยเนี่ยเราต้องขูด เอาไว้หมดก่อนเนี่ยนะเพราะไม่ว่ามันถลอกนิดเดียวแล้วเราขูดแค่นี้เดียวไม่ได้นะพวกนี้ถ้ามันเริ่มหมดอายุมันจะหมดอายุมันจะหมดอายุทั้งเส้นเราก็ต้องขูดทั้งเส้น นะไล่ขูดทั้งเส้น เพื่อจะทำใหม่ เพื่อจะทำใหม่เนี่ย ตัวสำคัญมาเลยเนี่ย หนังเปื่อยเนี่ยสำคัญที่สุดเห็นไหม ตัวนี้สำคัญ ตัวนี้สำคัญ นี่คือการเคลือบใหม่ เมื่อเราขูดตัวเก่าออกเราก็ต้องเคลือบเข้าไปใหม่ และเคลือบตัวนี้เราต้องใช้น้ำยาแล้วมันจะมีหัวเชื้อในการเคลือบมันจะเคลือบติดทนนานอีก
กระเป๋าขอบเปื่อยนะนี่เราขูดไปรอบนะ
ได้ประมาณ 8 ปีเพราะอายุของมันอยู่ประมาณ8ปี
ขูดต้องขูดของเก่าออกให้หมดนะ
จะอยู่ได้นี่คือเทคนิค
ต้องขูดของเก่าออกให้หมดก่อนเนี่ย
น้ำยาตัวนี้มันจะแพงหน่อย
ปัญหามัน นะ
เพราะมันต้องเอาหัวเชื่อมต้องนำเข้ามา
เดี๋ยวแล้วจะท้ายมันกลับมาใหม่และกลับไปใช้งานได้ ยาวนาน
แต่มันก็ทำให้กระเป๋ากลับไปใช้งานได้อีก
นะดูมันเปื่อย เราต้องขูดให้หมดเลย สำคัญที่สุดเลยเนี่ยนะเนี่ย มือกระยี่ก็
ตัวนี้ติดแล้วติดเลยนะแล้วก็มันจะใช้มีหัวเชื้อตัวประสานอีกตัวนึง ซึ่งตัวนี้ใช้ดี ในการที่แก้ปัญหาพวกหนังถลอก ได้ดีมากๆ เห็นทาทางนี้พวกคุณอย่าคิดว่าไปเอาสีอะไรทาได้นะ คือสีทั่วไปถ้าไปทาถ้าไม่มีหัวเชื้อตัวเกาะประสานอะยังไงก็หลุด พอเราจับเราใช้ก็หลุดแล้วมันก็ไม่เงาไม่เงา มันด้านๆแต่แล้วแต่เราจะด้านหรือไม่ด้านก็อีกเรื่องแต่ว่าปัญหาของมันก็คือทำยังไงไม่ให้สีมันลอก signature ของมันก็คือ ทำยังไงไม่ให้สีติดทนนานเป็น10 ปี แล้วก็ไม่ให้สีมันลอกนั่นคือ signature ที่คนไม่รู้กัน จริงๆกระเป๋าเนี่ยหนังถลอกหนังอะไรเนี่ยมันสามารถเก็บงานได้โดยที่เราไม่ต้องไป ยกชุดใหม่มัน เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ได้วิวัฒนาการหัวเชื้อ ตัวยึดติดจากเมืองนอกเข้ามา ซึ่งเราก็ต้องลงทุนหน่อยลงทุนในการจะซื้อ หัวเชื้อหรือซื้อผลิตภัณฑ์ที่เมืองนอกแพงๆหน่อยแต่เอาของดีจริงๆนะเอาของที่เขาใช้มืออาชีพจริง คือไม่ใช่เอาของที่เขาขายกัน ทั่วไปเพราะของที่ขายตามเว็บไซต์มันก็โอเคอยู่หรอกดีมั่งไม่ดีมั่งแต่เราต้องเอาแบบมืออาชีพอย่างเมืองนอกเนี่ยเราก็จะเอาจากร้านรองเท้าที่เขา service หรือเขาสปารองเท้ากระเป๋าแบบมืออาชีพตั้งแต่รุ่นพ่อสู่ลูกแล้วนั่นแหละอย่างนั้นเราเชื่อถือได้เพราะเขาใช้กันมานานแต่พวกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่เขาออกมาขายนี่เราไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่าเพราะเดี๋ยวนี้ใครๆก็สามารถผลิตอะไรก็ได้ออกมาขายกันได้แต่ใช้งานได้จริงหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้เนี่ย ถ้ามันถลอกเนี่ยสำคัญเลยเนี่ยเราต้องขูด เอาให้หมดก่อนเนี่ยเห็นไหมเพราะไม่ว่ามันถลอกนิดเดียวแล้วเราขูดแค่นี้เดียวไม่ได้นะพวกนี้ถ้ามันเริ่มหมดอายุมันจะหมดอายุมันจะหมดอายุทั้งเส้นเราก็ต้องขูดทั้งเส้นเห็นไหมไล่ขูดทั้งเส้น เพื่อจะทำใหม่ เนี่ย ตัวสำคัญมันเลยเนี่ย หนังเปื่อยเนี่ยสำคัญที่สุดเห็นไหม นี่คือการเคลือบใหม่ เมื่อเราขูดตัวเก่าออกเราก็ต้องเคลือบเข้าไปใหม่ แต่เคลือบตัวนี้เราต้องใช้น้ำยาแล้วมันจะมีหัวเชื้อในการเคลือบมันจะเคลือบติดทนนานอีก ได้ประมาณ8 ปีเพราะอายุของมันอยู่ประมาณ8 ปีจะอยู่ได้นี่คือเทคนิค น้ำยาตัวนี้มันจะแพงหน่อย เพราะมันต้องเอาหัวเชื้อมันต้องนำเข้ามา แต่มันก็ทำให้กระเป๋ากลับไปใช้งานได้อีก